บริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน บริษัท InTouch Holding จำกัดมหาชน ไฟลายปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษ Premium Perfume นุ่มหอมนาน สามสิบ วันระดับ World Class
สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่
สด
ใหม่
ให้เยอะ
เมื่อวานใครดูข่าวใส่ไข่แล้วถูกหวยบ้างฮะ
โอ้โห
อุ๊ยเราให้เลข
ตรงๆเลยนะ
จริงเหรอ
สคริปต์ฉันเนี่ยตรงๆเลยนะ
ใช่
โอ้ย
ที่พี่มดสรุป
หนึ่งเอาง่ายๆคือไปพูดถึงพระเกจิอาจารย์ทางเหนือลุงตู่น่ะแพงมากแล้วแต่ตอนนี้ไข่ยุคเศรษฐาเนี่ยแพงหนักกว่าอีกหนำซ้ำทุกอย่างยังแพงเดี๋ยวเราไปเคารพธงชาติเดี๋ยวเรากลับมาอ่านคอมเมนต์คุณกันว่าวันนี้กินข้าวแกงต้องมีกี่บาทเดี๋ยวกลับมากันฮะ
นิ่มพรแชมพูมะกรูดแท้สูตรสารสกัดเข้มข้นช่วยฟื้นบำรุงผมอย่างอ่อนโยนช่วยลดความมันช่วยให้ผมแข็งแรงสุขภาพดีผมดูนิ่มสวยด้วยนิ่มพร
ชีวิตกระแตไม่ได้ง่าย ยิ่งหลากหลายบทบาท ยิ่งมีหลายปัญหาที่ต้องทน หนักแค่ไหนก็ต้องเอาให้อยู่ ยิ่งทนได้มากก็อยู่ได้นาน Katy On Stage Perfect Skin Powder แป้งพับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจาก Katy Amres
แลคตาซอยงาดำหอมงาดำเข้ม มีเซซามีน วิตามิน และแร่ธาตุ สิบห้า ชนิด แคลเซียมสูง น้ำตาลน้อยกว่า แลคตาซอยผสมงาดำเข้ม โปรตีนจากพืช plant-based ประโยชน์ทุกคำ แลคตาซอยงาดำ อร่อยมาก
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามของเทศไทยทวีพิชัยชโย
สนับสนุนโดยกาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน สิบเก้า ชนิดราคอดี้พลัส เคที่ออนสเตจแป้งพับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากเคที่แอมเรส ดี ที เอ็กซ์ Chlorophyll Plus ประโยชน์ครบจบในหนึ่งซอง โฉมใหม่ชนิดลูกกลิ้งเสียงเพียวตอบโจทย์เรื่องการบรรเทา
เราขอคุยกับคนที่ดูอยู่ทางบ้านบ้างดีกว่าเอาแถวคลองจันทน์เขาบอกแถวแฟลตคลองจันทน์ตอนนี้เท่าไหร่คะ
ค่ะ แฟลตคลองจันทน์เขาบอกสี่สิบบาทข้าวแกงใต้ใส่สองอย่างแฟลตคลองจันทน์กรุงเทพแฟลตคลองจันทน์เนี่ยได้